อ่า
เอ้ย คนจะทำอยู่นี่ไอ้เอ็งสอนพี่เอิร์ธทำกะเพราหน่อยพี่เอิร์ธทำกะเพราไม่เป็น
ให้พี่เอิร์ธต้องโขลกพริกกระเทียมก่อนอันนี้ใส่เอาไว้แล้วโขลกพริกกระเทียมมีพริก
เผื่อแม่ไม่อยู่จะได้ทำได้มีอะไรบ้างเนี่ย
พริกแห้งแล้วก็กระเทียม
โขกเท่าไหร่อะ
โขลกอ่าให้มัน
มันคือยังไงวะไอ้ฟิล
อ่าอ่า ต้องปิดเอามือ
อธิบายให้มันเข้าใจ มึง มึงอธิบายแบบ
โขลกให้มันโขลกให้มันแบบไม่ต้องละเอียดมาก
ไม่ต้องละเอียดมากเหรอ
เอามือปิดไว้อย่างนี้ฮะ
ต้องปิดด้วย
ใช่ให้มันไม่กระเด็น
อืม ปกติที่จาเมกาผมตอนไปเรียนผมไม่ค่อยใช้ตำอย่างนี้เท่าไหร่ ไฮเทคหน่อยไฮเทคช่วงนั้น ใช้ไม้ไม้ไม้ตำ พอยัง
อีกนิดนึงฮะให้พริกให้พริกมัน มากกว่านี้แล้วก็กระเทียมให้แตกมากกว่านี้นิดนึง
ดูไว้เวลาแม่ไม่อยู่จะได้ทำกันได้
ครับ
เวลาแม่ไม่อยู่แล้ว
จะได้เหมือนอาทิตย์ที่แล้ว
เอา
โอเค แล้วก็
ทำอะไรต่อ
อ่าอันนี้ผมเด็ดไว้ส่วนหนึ่งให้พี่เอิร์ธเด็ดใบกะเพราอีกนิดนึงฮะ
เด็ดจากยอดแล้วนะทำไมใบมันอย่างเงี้ยมันเหี่ยวอย่างเงี้ย
อ่าเอาไว้ในตู้เย็นไงฮะ
ไม่ใช่ก็ต้องต้องเด็ดใบไหนล่ะใบเหี่ยวเหรอ
อ่า
ฮะ
<laughs> คือ
ไม่คือใบเหี่ยวมันใช้ได้ไหมล่ะ
ใช้ได้ครับใช้ได้
อ๋อ ไม่ตั้งเตาก่อนเหรอ หรือยังไงต้องผัดไก่ก่อนหรือเปล่า
เตรียมของให้ให้เสร็จก่อน
เด็ดกี่ใบ พอยัง
ประมาณนั้นแหละฮะ
พอแล้ว แล้วไก่อะ เอาช้อนช้อนนะนะช้อนอยู่นี่
อ่า แบ่งแบ่งแบ่งเอาไว้จะผัดแค่ไหน ยังไม่ได้เปิดแก๊สเลยครับ
เดี๋ยวเปิดแก๊สดิ เปิดยัง ชิมชิม
อ่ะเรียบร้อยฮะ
ตะหลิว ใช้ตะหลิวไหนหลิวไม้อะ ตะหลิวนี้ตัวนี้มันกระทะเป็นรอยเลย
เออตะหลิวไม้อะไรฮะ
เดี๋ยวมันต้องใส่น้ำแม่แม่
ตัวหนึ่งฮะเอา อันนั้นลงไปก่อนเอาน้ำมันลงไปนิดนึง
เอาไม่ใส่น้ำเหรอมึงใส่น้ำมันไม่ดีกับน้ำมันเหรอ
อย่าพึ่งครับอย่าพึ่ง ใส่น้ำมันลงไปนิดนึง
เป็นเป็นใช่ไหมเนี่ย
เป็นครับเป็นครับเออ
ถ้าใส่น้ำมันกับน้ำมันไม่ดีดเหรอ
นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวฮะไม่ต้องเยอะขนาด โอเค แล้วก็
เอาหกหมดแล้วไอ้ห่า แล้วเมื่อกี้กูตักมาเท่านี้บอกพอแล้ว
รอน้ำมันร้อนสักนิดหนึ่งฮะ
ต้องคั่วไก่ได้แล้วมั้งเนี่ย
เอาพริกกระเทียมลงไปฮะ
เอาไม่คั่วไก่ก่อนเหรอ
เอาพริกกระเทียมลงไปผัดให้มันหอมก่อนแล้วก็ใส่ไก่ฮะเอาฮะกระทะเริ่มกระทะเริ่มร้อนแล้วฮะ
ชัวร์ใช่ไหมเนี่ย
ชัวร์ อ่ะ ผัดเลยฮะผัดเลย
ผัดนานไหม
สักนิดนึงฮะ โอเคแล้วก็ใส่ไก่เลยฮะ
นี่มันไก่เหลวปะเนี่ย
ไก่สับฮะ โอเค กินพอนี้เราก็ ยีมันหน่อยผัดผัด
ฉุนฉุน
เอาไฟลงหน่อยฮะโอเค
อายเขาตายอย่างงี้
แล้วก็ปรุง ปรุงเลยค่ะ
อะไร
ปรุง อันนี้เป็นซอสที่แม่เขาทำเอาไว้
ซอสอะไรวะ
เขาใส่น้ำมันหอยน้ำตาลก็ ซอสอะไรของเขาก็ไม่รู้
ใส่เท่าไหร่ มึงตวงกี่มึงตวงยังเนี่ย
ประมาณ ประมาณช้อนหนึ่งค่ะ
ไม่ไป ผิดแขน
เดี๋ยวทำให้
แขนไม่มีแรง
เดี๋ยวทำให้ไหมคะ
อ่า
ไก่ชิ้นใหญ่ด้วย
อ่ะ
แล้วก็ปิดไฟฮะ
เอ้า ปิดทำไมอ่ะ
เดี๋ยวใบกะเพรามันจะเหี่ยวไป
ต้องใส่อีกว่ามันมันน้อยน้อยนะน้ำ เรายังไม่ได้ใส่น้ำเปล่าเลย
เออใช่ลืมใส่น้ำเปล่า
แล้วมาโอ้โหแล้วมันจะมีน้ำยังไงวะเนี่ย
ปกติผมกินแบบแห้งๆ โอ้ย
กะเพรามันต้องมีน้ำด้วยดิ
ผมกินแบบแห้ง
นี่มันยังไม่สุกเลยฟิว นรกอีกแล้ว ไม่มีน้ำจะอร่อยไหมเนี่ย เติมน้ำเข้าไปหน่อยหรือเปล่า
นิดนึง
เติมน้ำแล้วปรุงเข้าไปอีก เอาเอาซอสมาปรุง
แล้วผัดไปนะผัดไป
ขอขอซอสครึ่งช้อน เห็นไหม ขอใบกะเพราอีกดิ
ใบกะเพรา
ไม่ต้องแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว นี่มีน้ำแล้วเนี่ย บอกเลย
อัน
รู้จักซอเบป่ะ ลูกลูกลูกศิษย์กูเองอะ แต่ช้อนอยู่ไหน
ช้อน ช้อนที่ไม่เครดิต ช้อนนั่นไหน
ใช้ได้ใช้ได้ มีน้ำตาลอีกไหม
ไม่ต้องเขาเขาปรุงไปแล้ว
มันมันมันจะเค็มไปหรือเปล่านะ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องไม่ต้อง แล้วอะไรอ่ะ
ใส่ขึ้น
ปิดโลโก้ไว้ปิดโลโก้ไว้
อือฮึ
สปอนเซอร์ไม่เข้าก็ปิดโลโก้ไว้
เราเปลี่ยนสร้างรายได้
พอพอ
โอ้ยโอ้ยเจ็บ
นะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืมไข่อยู่ไหนเนี่ย
เจ็บลืม
โอ้ไม่ได้เลย สูตรเฉพาะสูตรเฉพาะ
อืมไม่ไข่ สุดยอด
ก็ทำได้อยู่ทำได้อยู่แหมใครว่ากูทำอาหารไม่เป็นรีบรีบปิดไปไหนละ
มันจะไม่ได้
ขาดน้ำว่ะ น้ำแห้งเลย
แห้งเลย
น้ำอีกสักหน่อย
กะเพราแฉะ
อ่า ปิดปิดแก๊สเลยปิดแก๊สเลย
เยอะ
เฉียบ หอม
กลิ่นไม่ค่อยเหมือนผัดกะเพรา
เฮ้ยมึงอย่าบัฟอย่าบัฟขอร้องกะเพราก็คือกะเพรา
แต่ก็กินได้
มันเป็นกะเพรา ไก่สับ เดี๋ยวชิมเดี๋ยวชิมเดี๋ยวชิม ชิมตรงไข่ตักไข่ด้วยเป่าก่อนได้ไหม
ฟูฟู
อ๋อไอ้เหี้ยกูบอกร้อน บอกให้เป่ายังไง
กะเพราไข่ดาว เจ้า
ไปเร็วฝีมือ เรกูด
วันนี้สุด กินข้าวน่าจะพอดี